ถึงเช้า
โอ้
ก็คือไอ้เซรั่มใส่ผง
ผ่ามะละกอ
ปลา ให้กาแฟแล้วก็ให้
เม็ดนิดเดียวเลย
วิดีโอแล้วก็ให้บิเบอรี่ซองนั้นพอไป ก็ถูกใจ
สีสวยมากเลย
ขายเยอะแยะเลย
อืม เดี๋ยวมันส่งเลยพี่นาไปด้วยยังส่งเครื่องเทศ
เพราะว่าวันพุธต้องทำอีกวันหนึ่งไปไหนไม่ได้ อาทิตย์นี้ทำจันทร์อังคารทำอังคารทำจันทร์อาทิตย์
เอาเหรอ
ไม่รู้จะพูดอะไร มีแต่คนเงียบ แต่ว่ามะละกอนี่อร่อยมากเลย หวานค่ะ
มีพุธต้นเดือนกับพุธกลางเดือน
หวาน
มันต้องมีโอกาสอีกแหมเราอยู่ในระบบที่ตั้งนาน กรรมของเวร แท้ๆเลยเดี๋ยวพ่อค่อยมานอนกับพี่พ่อ
ดูคุณพ่อ
ว่างไหวก็มานอน
ทำมะละกอเป็นชิ้นๆ อย่างแซ่บเลย
พ่อนอนเตียงนวดด้วย พ่อขึ้นข้างบนอาจจะไม่ไหวเพราะว่าบันไดมันเล็ก ห้องใต้บันไดอะนะ บันไดมันเล็กก็อาจจะขึ้นไม่ไหว
ต้องดันก้น
เป็นบันไดไม้เหรอ
ได้เหล็กแหละ
บันไดมันเล็กกว่าห้อง
มันได้เหล็กแหละแต่ว่าต้องดันก้นต้องขึ้น แต่ว่าดันก้นแล้วรองหัว
ตอน หนูยังจินตนาการห้องใต้บันไดไม่ออกเลยนะหนูได้ยินแต่ชื่อมันมานานแล้ว
มาหนูขอชิมหน่อยได้ไหม
คือพี่นาเนี่ยเขาทำห้องพิเศษ ซึ่งไม่มีใครทำคือเอาข้างบนเนี่ยเป็นห้องอีกห้องหนึ่ง
พ่อมันตี ตัวนั้นน่ะ ขอกินหน่อย
บนในใต้หลังคา
แท่งนี้
และข้างล่างก็
เออ
อีกห้องหนึ่ง และข้างล่างสองห้อง ห้องนึงเป็นห้องคุณนวัด
อืม
ให้แกอยู่จนกว่าแกจะ
อร่อยมากเลยเพื่อนๆ
กลับบ้านไปหรือไม่แกก็อาจจะ
ชอบกรอบไหม
ฝังชีวิตนิ่ง
หืม
ชอบกรอบไม่ใช่เหรอ
อืม
ไม่ได้เลยกรอบต้องเละ
แต่มันก็ไม่แข็งนะ
ๆบันดี
ไม่แข็ง พอได้อยู่ ผู้ที่ฟันไม่โอเค
ห้อง ห้องใต้บันไดมันใหญ่นะพี่ ห้องห้องนอนหนึ่งอะห้องนอน กระทัดรัดกระทัดรัดหนึ่ง
คือพี่นามีสามเตียง สามเตียง
ไม่ ข้างบนนะมีพื้นห้องว่างด้วยนะทางเดินก็ไม่ได้แคบนะ
อืม
อเมริกันคือห้องใต้บันไดเพราะอะไรหนูได้ยินแต่ชื่อมานานแล้ว
ไปเอามะละกอป้อนพ่อมันจีมากิน
มันก็ไปเจอใต้บันไดหรอ
อืมผล
ใต้บันไดต่างหาก
เออห้องใต้หลังคา ห้องใต้หลังคา
แข็งแข็ง
บน วางโต๊ะคอม วางที่นอน
ปวดฟัน
เล็กๆแล้วก็
อืมนิ่ม
ก็คือ
ปวดฟัน
ก็ราวผ้าแค่นั้น
มันปวด
ก็กลับไปกันนอนก็ดีเลยเพราะว่า
ผมว่ามันตีปวดฟัน
เพราะว่า
ปวดกรามเหรอกรามมีอาการบ่
เขา
ใช่ใช่เดี๋ยว
แล้วผ่าถ้วยเดียวก็พอ กินแค่นี้ เอาให้ครู
ช้อนส้อมมาอ่ะหนู
อืม วางไว้ก่อนได้ไหมแล้วกินไม่หมดยังไม่หมดเลย โอเค
เอาไม้จิ้มฟันไม่ได้ สะดวกดี
อืม มาจุ่มปันเนาะ ไปที่ภัตตาคารโรงแรมเขาก็ใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยนะ ให้จิ้มผลไม้นะ
วันละสี่วันละห้าลูกวันละสองสามลูก
เลือกเอา
อืม แต่จะเผลอกินไม้จิ้มฟันเข้าไปล่ะ
อ่ะ
<laughs>
ให้คุณพ่อชิมก่อน
อืมอืมโอเค โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ แค่นี้ก่อน
ถือไปมือซ้าย
อืม
ออก
สีสวยเลยนะทุกคน อืมอืม